ครับหลังจากที่เราอาบน้ำนะครับเรียบร้อยกินกาแฟเรียบร้อยครับ เราจะมากินก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บ ต้มข้าวเปียกนะครับ คุณบุตรินก็กินข้าวหมูแดงครับกินข้าวหมูแดง จากนี้แล้วเราก็คงจะไป ที่ หน้าศาลครับ ใจ ให้ซึ่งกันและกันนะครับผม เพื่อนๆ YouTube บางช่องก็อาจจะมาแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้สองช่องนะครับ เป็นกะหรี่ปั๊บนะครับกินกับก๋วยจั๊บ เป็นอาหารเช้าได้เลยครับ ข้าว อร่อยครับร้านน้องชายนะครับอยู่มุกดาหาร พรนะครับเป็นช่างซ่อมรถ ใหญ่นะครับผมมาใช้บริการบ่อย
โยนแม่น้ำโดยไม่แจ้งผู้ปกครองหรือว่าไม่มีผู้ปกครองดูแลใกล้ชิด ทีนี้เรื่องนี้นะคะกรมควบคุมโรคเนี่ยแนะไว้4วิธี
อร่อยมากเลย
จมน้ำตกน้ำให้ตะโกนโยน 1ตะโกนขอความช่วยเหลือโทรแจ้งทีมกู้ชีพ1669 2โยนอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวโยนไปช่วยคนตกน้ำให้เขาเกาะ
สั่งไปสอง
ซึ่ง
ใช่ไหมคะ
ที่ลอยน้ำได้ หลังจากนั้นคลื่นก็คือให้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยให้คนตกน้ำทุบกับไม้เสื้อเอาไม้อะไรก็ได้จับคว้าได้แล้วก็ดึงให้เขา
อาหารเช้าอาหารเร่งด่วนเลย บริการ มากครับเขามานั่งกิน ว่าไม่ต้องทำกับข้าวแล้วครับ
ของเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็บอกนะครับสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่และตอนนี้นะครับตั้งแต่จังหวัดชัยนาทเนี่ยลงมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบว่าหลายพื้นที่ยังคงเกิดน้ำท่วมขังอย่างหนักนะครับที่บอกว่าสถานการณ์เนี่ยจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้หลายพื้นที่ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงเฉลี่ย 10-20 เซนติเมตรต่อวันนะครับสาเหตุมาจากการระบายน้ำของ
ปลาท่องโกเลย
เจ้าพระยาลดลงครับอยู่ตอนนี้เนี่ยระบายอยู่ที่ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแม่น้ำป่าสักก็มีการระบายน้ำลดลงแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปหลายพื้นที่เนี่ยน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ข้าวเปียกเส้นใช่ไหมจ๊ะ
เตรียมสูบน้ำครับ
อ๋อ
มีน้ำท่วมขังอยู่เพื่อคืนสภาพพื้นที่ให้กลับสู่ปกตินะครับ ทีนี้มีคนตั้งข้อสังเกตครับถึงภาวะน้ำท่วมสะสมยาวนานกว่า10 ปีประเด็นเรื่องของการเยียวยาต่างๆชาวบ้านเนี่ยจะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้างทั้งที่ผลกระทบบอกว่ามากกว่า10 ปีนะครับเรื่องนี้เลขาธิการสทนช.บอกว่าเสน ปรับแผนบริหารจัดการน้ำใหม่นะครับจากท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับก็ขอขอบคุณ FC มากๆนะครับที่ติดตามมาตลอดเลย
ในพื้นที่หน่วยน้ำก็ชุมชนครับ ก่อนที่จะลงพื้นที่ภาคกลางถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่พวกผมออกจากบ้านให้กำลังใจ
ลดผลกระทบความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ตั้งแต่ที่ชัยนาทด้วย
มาตลอดทางเลยเนาะ เราก็พยายามสรรหา
ไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคาดว่าเร็วๆนี้จะได้เฝ้าสะดวกนะครับแล้วก็พื้นที่ใดบ้าง
นะครับสิ่งดีๆที่สวยงาม มาฝาก FC นั่นก็คือเราไปสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหาร
จะสามารถรับน้ำได้ถึงจำนวนเท่าไหร่ส่วนเรื่องของแผนการเยียวยานี่นะครับหลายคนบอกว่ารู้สึกอยู่ผวานะครับในเรื่องความเดือดร้อนจากน้ำท่วมคาดว่าท่านนายกเองจะเรียกประชุมครับพิจารณาประเด็นนี้เร็วๆนี้ต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นวัดที่สวยงามพอสมควรนะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าจะมาเที่ยวมาเลยนะครับไม่ยากติดถนนใหญ่ครับสวยครับ วัดมโนรมครับผม ก็ยังเหลืออีกเยอะแยะนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหาร
นายกรัฐมนตรี
ไม่ว่าจะเป็นภูผาเทิบนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวง
หรือ
ที่จะพิจารณานะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับที่จะพิจารณาในเรื่องของ
เขื่อนน้ำนะครับ
การดูแลในเรื่องของตรงนี้เนี่ยให้แยกเป็นในพื้นที่ที่
อุทยานหลาย ๆที่ครับผม
ท่วมนานๆกับท่วมขังไม่นานเพราะมันจะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำอย่างไรที่จะ
ก็ แหล่งที่ มาหากินอาหารอร่อยๆมีเยอะแยะนะครับผม
ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ
อาหารอร่อยเยอะ <coughs> อย่างก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ผมชอบผมไปกิน
ต้องดูครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ย
อย่างที่ท่านเห็นนะครับผม
จะประชุมได้ด่วนในเรื่องพวกนี้นะครับโดยเร็วๆนี้ครับ
อาหารเยอะครับอาหารเช้าเนี่ยตรงนี้
นี่นะชาวบ้านก็บอกว่า
มีหลายร้านครับแต่ตรงนี้เนี่ย
รายงานเรื่องสถานการณ์เนี่ย
น้องชาย
ส่งผลแน่นอนแล้วก็ไม่พักเลย
มาอุดหนุนกันนะครับมาอุดหนุนกัน
น้ำท่วมแล้วก็ได้รับความเดือดร้อน
มีโอกาสได้มานะครับเพราะเราเคยขี่มอเตอร์ไซค์
แต่ก่อนหน้านี้ที่โดนน้ำท่วมชาวบ้านบอกว่าน้ำเนี่ยมาเร็วแต่ว่า
เที่ยวด้วยกันครับ จริงๆแล้วผมมีเพื่อนเยอะเลย
ช้า
มุกดาหาร
มาให้ไวเหมือนน้ำลุ่มแล้วนี่ชาวบ้านก็บ่น มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างคุณผู้ชมค่ะตำรวจ191ค่ะ ตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีตรวจยึดเนี่ยมีเฮโรอีนอยู่202กิโลกรัมเคตามีน
ข้าวโพดพูดมาก
97 กิโลกรัมและที่ตกใจเลยก็คือรถของคนร้ายไม่เห็น
สำหรับ ครับผม
ใช้ตำรวจค่ะ
ไก่ลวกครับไก่ลวกนะครับ
ดูเรื่อยๆคุณผู้ชมภาพนี้กันค่ะ
ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยาวขอบคุณ FC มากๆครับ บางท่านก็คอมเมนต์มานะครับช่วงเช้านี่มันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนเราคงไม่ได้ตอบ FC ผมมาจากจำปาดงมั่งมาจากด่านธาตุมั่งนะครับผม รวมๆตอบเลยขออนุญาตขอบคุณทุกท่านเลยครับตอบทุกคอมเมนต์ตอบทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจช่องครูใหญ่ยาวมาตลอดเลยครับผมตอนนี้รู้สึกผมดีใจมากเลย เหมือนผมมีเพื่อนทั่วโลกนะครับมีความสุขมากครับในการทำ YouTube มีกำลังใจที่จะทำนะครับผม ก็ขอให้ FC ของผม ติดตามผมไป ครับแล้วก็รักผมแบบนี้นะครับรักน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ ครับผมรัก FC ทุกท่านครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ FC ครับ